คือจริงๆวันนี้เนี่ยอยากเล่นเกมอะไรที่มันแบบสบายๆชิลๆครับสบายอารมณ์ก็ไปเจอเกมนี้ครับเป็นเกมออกใหม่ซึ่ง เป็นเกมแนวน่ารักมุงมิงครับดูภาพก็รู้แล้ว อือหือแฝงไว้ด้วยความลึกลับแล้วก็น่ารักมุงมิงจริงแบบนี้พลาดไม่ได้ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กันกับเกม Pilgrim ไม่รู้ว่าอ่านชื่อเกมถูกหรือเปล่าไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดดิกแป๊บดีกว่า Pilgrim แปลว่าผู้แสวงบุญหรือไม่ก็ อะไรเขาเรียกไงพระธุดงค์อะไรงั้นน่ะอ่า เป็นเกมแนวน่ารักมุ้งมิ้งครับหน่อมแนมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเห็นมันโผล่ขึ้นมาหน้าเฟซก็กดเข้ามาเลย นะครับเกมนี้ก็เป็นเต็มไปด้วยคอนเทนต์ที่น่ารักมุ้งมิ้งครับเป็นเต็มไปด้วยฉากที่หวานแหววจนเกินไปเพราะฉะนั้นแล้วเตรียมทิชชู่ครับเดี๋ยวเลือดจะกระอักซะก่อน โอ้โหดนตรีขึ้นมาแบบ ทำลายหัวใจ อันแสนเปราะบางของพวกเราแล้ว สร้างเกมโดยโคนะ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 ชื่อคุณคุณแฮะ เอแต่ผมจำไม่ได้นะว่าผมเคยเล่นเกมอะไรของเขาแต่จำได้ว่าเคยเล่นแน่นอนอะ Perfect อะไรคือ Perfect วะ ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ฉันก็จะกลับบ้านได้แล้วด้วย เอ๊ะ อะอะไรอะ เหมือนเหมือนกับว่าเหมือนกับว่ามีเสียงมาจากข้างนอกเลย อ๋ออ๋อ เสียงอะไรฟะ วิ่งไปดูหน่อยแล้ว อืมหัวเหลืองหัวแดงหัวน้ำตาล จะจะจะเกิดเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นมันเนี่ยพระเจ้าเอ้ยเอาจะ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 ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย เอาเลยครับเกมมุ้งมิ้งเริ่มต้นขึ้นแล้ว อ๋อโคนะโคนะโคนะ ห้าโคนะนี่คนสร้างเกมอันนั้นเปล่าวะ ไอ ที่มันน่ากลัวน่ากลัว <laughs> ใช่แน่เลยวะ สไตล์นี้มันน่าจะใช่วะ ที่มันจะมีแบบ ผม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 จำชื่อเกมไม่ได้แต่รู้ว่าน่ากลัวมากอ่ะนึกภาพออกเลยอ่ะ สองปีก่อน ดูเหมือนว่าจะมีแป๊บหนึ่งครับเสียงดังเบาเสียงแป๊บ เหมือนว่าจะมีนักเรียนหญิงสามคนเนี่ยจากโรงเรียน high school เนี่ยกระโดดตึกลงมาฆ่าตัวตาย อ่า แต่พวกเขาเนี่ยไม่ได้โดนใครรังแกเลย ดูเหมือนว่าสาเหตุของการฆ่าตัวตายเนี่ยจะเป็นอะไรที่ยังไม่ทราบสาเหตุในตอนนี้ ตั้งแต่ที่ มันก็เป็นเรื่องที่หายากมากเลยเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าเป็นการฆ่าฆ่าตัวตายหมู่ถึงสามคนเลยนะครับ ทำให้มีคนพูดถึงมาอยู่นานแล้ว ยังไงก็ตามนี่ก็ผ่านมาเดือนนึงแล้วตั้งแต่ที่ผู้คนก็เริ่มที่จะลืมเลือนมันไปแล้วครับ อืมแล้วก็เริ่มที่จะไม่มีใครพูดถึงข่าวคราวนี้อีกแล้วหลังจากผ่านมาหนึ่งเดือนนั่นเอง แย่ อือหืออยากเล่นเกมนี่ไงบอกแล้วเกมน่ารักสดใสจริงๆด้วย อ่าฮะ นั่นบูลด็อกนี่ไม่ใช่เหรอน่ะ โอ้ไม่นะนั่นหมาพันปักต่างหากเราโอโอเคปักก็ได้โอ้ ปักสามตาที่มันไว้แบบเสียบปลั๊กอะ <laughs> นี่มุกแล้วใช่ไหม ไออยากได้เครื่องเครื่องดื่มหน่อยไหมไอเอาเลยดีเลย อ๋อ โอเคแล้วอยากกินอะไรเหรอ ฉันอยากได้บานาน่าโซดา โอเค เนี่ยไอเกมเนี้ยภาพลายเส้นอย่างเงี้ยครับใช่อ่ะเกมอีกที่มันหน้าแดงๆอ่ะ ไม่ใช่ดิที่มันน่ากลัวๆน่ากลัว <laughs> ช่างมันเถอะ เฮ้ยมันใช่อ่ะเกมนั้นแน่นอนเลยอ่ะ เอาเอานี่ไป ขอบใจนะแทงยูเขียนอย่างนี้ด้วยนะ อร่อยเปล่า เอ๊ะ เอาเธอไม่เคยกินเหรอเนี่ยโอ้มัน popular มากเลยนะมันฮิตมากเลยรู้เปล่าจริงเหรอเนี่ย อ่ะลองดื่มหน่อยไหมโอเคซื้อเองไม่เคยกินเองเฉยอืมเป็นไงอร่อยปะใช่อร่อยมากเลย อืมฉันก็ชอบนะ เหมือนกับที่ฉันพูดเลยใช่ไหมล่ะไลไอเซ่น่าจะแปลงงั้นดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้หัวเหลืองเหมือนกับเด็กที่โดดตึกป่ะ ฉันจะมาหาเธอคืนนี้เหรอเฟนช์ใช่ไหม ไม่ได้จะมาหาคือแบบเฟนนี่คือแบบพาไปด้วยอะไรเงี้ยจะพาเธอไปคืนนี้ เอ๊ะ เอ้าเธอโอเคปะเนี่ย ฉันไม่เป็นไรอ่ะเอ้าเด็กผู้หญิงหัวน้ำเงินเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างครับแต่เธอดูกลัวมากเลยนะ ฉันฉันฉันอยากจะกลับแล้วเอ๊ะ เออเหมือนไม่เขาไม่ได้เขียนผิดฮะตั้งแต่แท้งอยู่แล้วเขาตั้งใจเขียนให้มันเป็นภาษาน่ารักน่ารักมากกว่ามั้ง อินาโกะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยดูกลัวๆมากเลยนะ เอ๊ะเธอดูไม่ค่อยดีเลยอะหลังจากที่พวกเรากลับบ้านกันอะ ฮะ เอ้าเกิดอะไรขึ้นเหรออินาโกะ อยู่บ้านเดียวกันเหรอเนี่ย อ่าขอขอขอฉันนอนด้วยได้ไหมคืนนี้นอนด้วยกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยอินาโกะเธอโอเคปะเนี่ย อ่า อ่าเข้าใจแล้วนะแน่นอนฉันคือ มามามานี่สิ น้องสาวเรียกว่าน้องสาวเหรออืมขอบคุณนะ น้องสาวหรือเพื่อนกันเนี่ยตกลงเอแต่ถ้าพี่น้องกันทำไมไม่เคยกินเครื่องดื่มเดียวกันวะอินาโกะ ฉันมาที่นี่เพื่อพาตัวเธอไปแล้ว มาสิ มาสู่ที่ของฉัน เอาอย่าไป นอนกอดกับพี่สาวอยู่อ้าวเมื่อกี้ดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตของฉัน <laughs> โอ้ ตาแพนด้านี่ว่าบอกให้นอนเยอะๆ เอาเอาใส่หมวกด้วยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 ละเมอจริงปะเนี่ย นึกว่าหลับตาอยู่หรือว่าลืมตาฟะเอ๊ะ อินาโกะ ไอเกมเดียวกับอันนั้นนะครับชิโมโกะใช่ไหมน่าจะใช่อ่ะแล้วก็เกมไอที่มันน่ากลัวน่ากลัวสักสักเกมหนึ่งอ่ะ จำชื่อเกมไม่ได้ Save Me ป่ะซึคุเตะป่ะ ไม่แน่ใจครับน่าจะใช่อ่ะเออลองหาดูใน channel ผมนะครับถ้าใครอยากดูเกมแนวนี้แบบ น่ารักใช้ได้เลยไม่ใช่น่ากลัวพูดผิดพูดผิด ไป อินาโกะ ฮะ เธอทำมาทำอะไรที่นี่เนี่ยไอ ในกลางดึกแบบนี้เนี่ยนะ อ๋อ อ้าวมีเต็นท์เต็นท์เปล่าวะหรือเป็นประตู อะไรก็ไม่รู้ครับเป็นประตูลายผีเสื้อฮะ ประตูเหรอ ทำไมมีประตูอยู่กลางป่าล่ะ ประเด็นคือโอ้โห อะอะไรเนี่ยเดี๋ยว มันประตูนี้มันบ้าอะไรกันเนี่ยแล้วอินาโกะเข้าไปข้างในนี้เหรอ อินาโกะเข้าไปข้างในนี้เหรอ โทษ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 อ่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยแต่ฉันต้องไปเอาอินาโกะกลับมา โอ้เข้าไปแล้วครับ เข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจังหวะนี้โอ้มุมแดงเอ๊ะ ฉันอยู่ไหนเนี่ย โอ้เชได้โอ้โห save รู้สึกเกลียดเอ้ยมีลูกอมด้วยอ่า มันอยู่ในกระเป๋าฉันได้ไงไม่รู้ด้วยนะลูกอม โอ้มันรู้สึกเหมือนเกมอีฟเล็กน้อยครับมีรูปภาพอย่างนี้มา นี่นี่นี่เดี๋ยวอะไรทางนี้ทางนี้เข้าไปเลยทางนี้ทางนี้ อะไรอ้าวเอาเอาติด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 ขยับไม่ได้วัดเอาเกมวะเกมเอา เอา เอาขยับ เดี๋ยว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 ขยับไม่ได้แล้ว game over เลยเหรอแป๊บครับผมร้อนไปเปิดพัดลมแป๊บนะตอนแรกมันฝนตกไงอากาศหนาวตอนนี้แม่งร้อนเฉยเดี๋ยวมาแป๊บนึง โอเชดีนะ save ก่อนแล้วโอ้โห มาใหม่ ป่ะเลี้ยวขวา ทางนี้ทางนี้อะไรฟะ มันมีเหมือนรอยอะไรอยู่ตรงตะปุ่มตะป่ำเอ้า มันต้องเดินได้แน่เลยว่ะไอเกมแบบนี้มันไม่เคยทำตัวแบบที่มันจะอยู่นิ่งอะไรวะน่ะ กุญแจเหรอเออแมงสาบเดี๋ยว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  แมงสาบ โอ้โห แมงสาบมาจากไหนวะ โอ้โหไปทางอื่นก็ได้ อะไรอ่ะมีรอยคนด้วย ฮะ อะไรฟะน่ะ โอ้รู้สึกไม่ค่อยสบายเลยครับโทษทีนะ คือ เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกอ่ะปั๊บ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 โอ้ยคือจะจะ ก็เรียกอะไรจะไออ่ะมัน แป๊บ ไอไอไม่เท่าไหร่ครับมันจะมีเสลดออกมาจากลำคอครับแล้วแบบทำให้พูดไม่สะดวกเลยแล้วตัวอะไรวะน่ะโดนไม่ได้แน่เลยโดนแล้วตายล็อกอีกกุญแจอยู่ในห้องแมงสาบป่ะไปทางนี้ก่อนแล้วกันครับอะไรอ่ะจาน เอ๊ะ อ่ามันดูเหมือนกับเออสเต็กเหรอ <laughs> อยากจะกินไหมไม่อ่ะไม่ดีกว่าไหม กินมันกินมันเหรอ นี่อะไรอ่ะเดี๋ยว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 ฝั่งฝั่งนี้ก่อนแล้วกันครับ กินฝั่งนี้ไม่ได้ด้วยแล้วข้างหลังนี่มันน่าระแวงมากเลยกิน กินสเต็ก กิน เกิดอะไรขึ้น จานว่างเปล่าเอ๊ะ กินแล้วกินแล้วว่าไงนาย เธอเป็นเด็กสาวที่กล้าหาญเหมือนกับฉันเลยเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่เหมือนกับฉันดิฉันชอบแหมคำว่าไลท์มันแปลว่าเหมือนก็ได้ <laughs> ได้ลูกตาปลอมมา ลูกกระตาปลอมมาไปใส่ใครปะ อูอู น่าจะเอาไปใส่อุดรูแมงสาบได้ปะ เดี๋ยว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 โอ้ยเกือบโดนอะไรอ่ะ หาอ่านไม่ออก <laughs> ภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าวะไม่ไม่น่าจะใช่ญี่ปุ่นด้วยดิภาษายึกยืออ่ะเอ้าแล้วไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้โหแล้วมันเดินมั่วๆด้วยเดี๋ยวเกือบโดนอืม น่าจะมีฉากตายแบบเลือดสาดหน่อยเนาะแบบถ้าเลือดสาดแล้วมันจะแบบเรียกว่าไงดี จะได้แบบสมจริงกันกับการตายมากกว่านี้ง้อ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ขวาอ่ะดิเผลอเผลอโทษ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 อ๋อ เวลาเราทำ channel เนี่ยเราก็จะแบบ ทั้งทั้งที่เราไม่ค่อยสบายนะแต่ผมก็อยากจะทำอ่ะเข้าใจป่ะแบบมันไม่มันไม่สบายใจถ้าไม่มีคลิปลงอ่ะแล้วแบบอยากเล่นเกมสบายๆแล้วมาเจอเกมนี้มันไม่สบายนะเว้ยใส่นี้ป่ะ ไม่ใช่เหรอโอเค ก็อาจจะเวอร์ๆหน่อยนะครับโทษทีแล้วกันเดี๋ยวได้เก็บกุญแจนี้ตายแน่เลยวะอันนี้ ลูกกระตาปลอมเอาไปใส่อะไรวะ ไอ้จะได้อีกแล้วเหรอโอ้ลืมคือไอ้ที่เห็นเดินไปติดบ่อยๆไม่มุกนะเว้ยนี่ติดนี่ติดจริงนะเว้ย ติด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 อย่างนั้นเลยนะครับเป็นจังหวะเพลงได้เดี๋ยวลูกกระตาปลอมนี่เอาไว้ใส่อะไรวะตกลง ทางนี้ทางนี้เหรอ นี่เหรอไอ้ที่มันเป็นบุ๋มๆนี่ป่ะมันอันใหญ่ป่ะลูกกระตา ใส่ไม่ได้แฮะ เอ๊ะ อะไรวะให้ไปใส่อะไรอ่ะ แล้วเก็บกุญแจแล้วหนีทางไหนอ่ะทาง หลบเหรอหลบมุมเหรอได้เหรอ ถ้าหลบมุมปุ๊บแมงสาบมันจะออกมาจากทางนี้ใช่ไหม หลบมุม <laughs> ได้เหรอ ลองลองสักรอบแล้วกันครับ อือหืออือหืออือหือตายอ่ะไม่ได้อ่ะ เฮ้ยแล้วจะหลบยังไงวะ เอ๊ะ ลูกกระตาปลอมมาไปใช้ตรงไหนวะ รูปภาพพวกนี้เหรอ แมว ได้ลูกกระตาปลอมมา ใช้แทนกุญแจได้ไหมนี่เหรออันนี้ปะ ใส่ไป ไม่ได้ด้วย นี่สำรวจอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมโอเคไม่ได้เลยครับ ไปห้องอื่นก่อน นี่ปะมีปะ ไม่เกี่ยวฮะ เอ๊ะนี่ก็อ่านไม่ออกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินอย่างนี้เลยเหรอพี่ชาย นี่ล็อก ห้องเดิมมา อีกสักรอบไม่เสียหาย เออเธอจะตายนะไม่ว่ายังไงก็ตามดังนั้นแล้วก็ต้อง ขอให้โชคดีแล้วกันนะ <laughs> ขอบใจ เอาจานวางบนเอาอันนี้วางบนจานได้ไหมไม่ได้อีกกินสเต็กเข้าไปนี่หมายความว่าไงเนี่ย เอาทรายโยรักก็คือแบบให้โชคดีอะไรอย่างงี้ป่ะ หรือไม่ก็ใช้โชคของเธอโชคยังไงวะมันไม่ต้องใช้โชคแล้วเกมแบบนี้เนี่ยโชคเลือดอย่างเดียวพอไปละ เออ สรุปให้ทำอะไรฟะ หาทางไปไม่เจออะแป๊บนึงนะ เล่นเกมแบบนี้หงุดหงิดนะครับเวลานั่นแน่อันแน่อันแน่แน่แน่ อันแน่ เวลาหาทางไปไม่เจอหงุดหงิดมากเลย เอ๊ะถ้าเราเก็บกุญแจแล้วรีบวิ่งได้ได้ปะ เป็นไปได้ไหมวิ่ง วิ่ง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 ตายอ่ะไม่ได้อ่ะ เอ่อ ได้ลูกกระตามาก็ไม่รู้จะใช้ทำอะไรอีก ออกข้างนอกแม่งเลยออกไว้ได้อีกต่อไอ้เกมบั่นทอนนี่มันอะไรกัน นี่แน่ ลูกอมลูกอมปะ ลูกอมนี่ล่อแมงสาบได้ไหมลองดูแล้วกันไหม เดี๋ยวไปลองดูก่อนเอาลูกอมไปล่อแมงสาบ ไอ้เชี่ย นี่แน่ไม่ได้ด้วยโอ้โหแล้วถ้าเก็บแล้วก็ตายอยู่ดีนี่ว่ะ เอ๊ ต้องมีวิธีดิเอาลูกกระตาไปวางแทนอะไรอย่างงี้ปะ ไม่ได้ฮะเอาลูกอมไปวางแทน ไม่ได้อีกอืม เอ๊ะแต่แต่ แต่ผมว่าไอเนี่ยเนี่ยมันไม่ได้ทำไว้ฆ่าหรอกมันต้องมีเหตุผลนะที่ทำอันนี้มาเอา ลูกอมวางล่อแมงสาบได้ปะ เฮ้ยได้ได้ได้วางลูกอมได้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกแมงสาบมาดิแมงสาบมา มาดิไม่มาด้วยอะทำไงล่ะเนี่ย โอ้โห ไม่มาแฮะหรือต้องออกไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน มาปะ มีปะมีอะไรมาปะโอ้นี่ไงแมงสาบน้อยติดเลย บอกแล้วติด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 ยังไม่เลิกเพลงนี้ โอเคเดี๋ยวเราได้กุญแจมาแล้วครับอืม ชิวๆว่ะไอ้หนูไปแล้วนะ นูบจริงๆเลย save ก่อนนะครับอืม กว่าจะได้โถ่เอ้ย สิบเอ็ดโอ้ยไฟล์ save แม่งสิบเอ็ดนาทีจริงแม่งตายหลายรอบเกินวิทเดินไปติดนี่แหละตายเพราะไอ้กาวนั่นแหละ กาวตาแมวเนี่ย อุ้ยอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว มีการเลี้ยวขึ้นบนด้วยรู้ทางเหรอวะ ไปละ ขาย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 กุญแจกุญแจ เออใช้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 ดิ เอาหูตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคือคืออะไรคืออะไรคือ มีดมีดมีดได้มีดมาได้มีดมาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกด้วยครับข้างนอกอาจจะมีเสียงฝนเข้าขอโทษนะถ้ามีเสียงรบกวนนะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ มันตัวแบบเนินเดินมั่วๆเยอะแยะมันหลบง่ายก็จริงแต่มาเยอะเลย คือมาทำไมเยอะแยะวะเอามีดมาทำไมอะมาแทงใครวะ โอเชโอ้ฝนตกดักหนักเลยครับ วันก่อนเนี่ยผมแบบนั่งคุยสกายกับพี่นิวอยู่อะแล้วแบบ ตอนตีสามอะแล้วฝนตกแบบอย่างเงี้ยเลยอะแล้วดับปึ๊บอือหือ แล้วผมผมแบบซักผ้าไว้ข้างล่างยังไม่ได้เอาเลยอะคือแบบแล้วโคตรโคตร โคตรน่ากลัวไฟดับอะแล้วแบบมืดหมดเลยต้องไปเอาผ้าข้างล่าง เล่าให้ฟังเฉยๆไม่มีอะไรหรอกไม่เจออะไรหรอก <laughs> อะแล้วแล้วแทงมันทำไมอะแทง ไอ้ เอาตายตายโอ้นูบเดี๋ยวนะล่วง ล่วง โอเชลูกกระตาปลอมวางไป ไอ้จึ๊บนี่แน่เรียบร้อยเปิด แกเป็นใครกันแน่ฮะ ทำไมแกถึงมีลูกตาของฉันอยู่ล่ะฮะ มา แต่ฉันจะให้แกผ่านไปแล้วกันนะอ๋อขอบใจเพื่อนรัก save ได้ด้วยเยี่ย เฮ้ยทำไม โอ้ แมว แมวกับ อะไรเหรอเหมียวมีอะไรเหรอเหมียวกำลังตามหาอะไรอยู่หรือเปล่าเหมียวเหมียวอ๋อเจ้าเหมียว หนู ฉันจะไม่มีทาง ถูกเจ้าแมวนั่นจับหรอกนะเฮ้ชีสเหรอ ต้องทำให้มันเข้ารูนี้แน่เลยครับแล้วมันจะไปโดนแมวจับใช่ไหมแล้วเราจะได้สักอย่าง เจ้าเหมียวอยากได้หนูไหม ฉันหิวจังเลยแหละเหมียว ถ้าเธอเห็นเธอเห็นรูบนกำแพงนี่มา มีหนูอยู่แหละฉันจะรอมันอยู่ตรงนี้แหละนะ อืม ฉันน่ะมักจะระวังเขาเรียกว่าแตกตื่นอยู่เสมอเลยอ่ะ อ่าผมขออ่านข้ามๆบ้างได้ไหม ผมแปลไม่ได้อ่ะเอาตรงๆ Can give you third story story store อะไรก็ไม่รู้ครับ ฉันคิดว่าฉัน อ๋อก็คือแบบจะให้กุญแจชั้นสามป่ะผมไม่แน่ใจนะ ฝนตกดังมากเลยด้วยทำลายสมาธิเล่นมากเลยว่ะ โอ้ เซ็งเลย ตกตอนนี้ด้วยนะ อะไรวะเนี่ยกง เอหนังสือ หนังสือประตู อะไรอะทางขวา เดินอ้อมเลย <laughs> เข้าได้ไหม อะไรอะสวิตช์ เอ้ยคน แผนที่เหรอ ตาหูจมูกปาก แฮ อ๋อ ให้ทำตามนี้ปะ ไอ ทำเป็นหน้าคนปะ อะไรงี้ปะ ปึ๊บปึ๊บอันนี้ eye ก็คืออันนั้นครับ E ก็คือ eye ตา ได้ยินเสียงผมบ้างปะเนี่ยฝนแม่งตกดังมากเลยอ่ะเตี๋ยวแม่งไม่ได้ยินเสียงเล่นไปแล้วแบบ โอ้ อ่าแล้วก็เมาส์ปากเมาส์ปากเมาส์ปากปึบปับจริงจังจากใจ ปึบโน้ตจมูกปะ จมูกนี่ใส่ช่องไหนวะ มันมีจมูกสองอันวะ เดี๋ยวเอาออกก่อนแป๊บดูใหม่ eye อ้าว nose มีอันเดียวอ๋อ nose กับ neck เหรอ โอเคโอเคโอเค neck อันนี้ nose eye น่าจะลงมาปะ ปั๊บ อย่างนี้ปะ ได้ไหม เกิดอะไรขึ้นบ้างไม่เจอเหรออะไรวะ เอ๊ะ ปากต้องเบี้ยวด้วยปากไม่เบี้ยวไม่ได้อะ ปิด ผมเบี้ยว ไม่ถูกเหรอวะอะไรวะ เอ๊ะ มันเบี้ยวเบี้ยวแฮะหน้าตามันบิดเบี้ยวอะ ตาน่าจะไปอยู่ฝั่งนู้นเลยปะ อย่างงี้ปะ มันก็ไม่ตรงแฮะไม่ได้ อันนี้ก็น่าจะ อย่างนี้เหรอ ไม่ได้ฮะ อะไรของมันฟะ เดี๋ยวไปห้องอื่นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมา ห้องนี้อะ ดิว คืออะไรวะ D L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  D เหรอ ไม่ได้ช่วยเลยเลยเนี่ยขอบใจมากโถ่เอ้ย อ่าจริงๆเกมนี้ไม่เห็นน่ากลัวเลยวะ <laughs> หรือหรือมันยังไม่มาวะไอ้ที่น่ากลัวคือแบบยังไม่เจอเลยน่ากลัวเลยนะเลือดมาเลยวะพอบอกไม่น่ากลัวเลือดมาเลย มาน่ากลัวหน่อยก่อนจบ part เอาหน่อย ฉันแน่ใจว่าฉันจะเลือกการ์ดที่ถูกต้องแต่ทำไมอ่ะทำไม ล็อก ล็อกเหรอเอ๊ะ เลือกการ์ดที่ถูกต้องเอ๊ะหมายความว่าถ้าเราเลือกการ์ดผิดน่าจะตายอย่างนั้นปะ แล้วเราไปเลือกการ์ดผิดตอนไหนวะ แล้วตอนนี้มีห้องเดียวที่เราทำอะไรได้ก็คืออ่า ห้องเดียวที่เราทำอะไรได้ก็คือห้องนี้ครับ ห้องนี้เลย ต้องมานั่งไขอันนี้ให้ออกอีกว่าจัดยังไงดีแป๊บหนึ่งแล้วกันครับ มันให้ใส่แบบตอนแรกเปล่าวะคือแบบ ให้แล้วให้ออกไปข้างนอกมันจะเกี่ยวอะไรปะไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวลองใส่ตอนแรกแป๊บ เนี่ยที่มันจะมีช่องมันมีช่องสี่เหลี่ยมให้อยู่แล้วอ่ะใส่ให้ตรงช่องก็พอมั้ง คิดในแง่ดีไว้ครับว่าเกมนี้จะใจดีกับเราแม่งไม่รู้จะใจดีจริงไหมเนี่ย เกมแบบนี้บั่นทอนเหลือเกิน เหมือนจะเป็นเกมแนว puzzle มากกว่าเกมแนว horror ครับก็เขาบอกว่าจะมี jump scare jump สกง jump scare ฉากกระโดดน่ารักอะไรไม่เห็นมีเลย โกหกชัดๆเฮ้ยเอามันมีเสียงนี่หว่าตอนแรกทำไมไม่เจอวะ ไฟแช็กเหรอ เอ อะไรวะเอามาทำไมเนี่ย อันนี้ห้องนี้คืออะไรอะ D L L L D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  R R D D L L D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  R R D D อะไรวะ รู้เรื่องไหมเนี่ยเอาไฟแช็กมาทำอะไรได้วะ อันนี้คืออะไรเหมือนเตาผิง อ๋อเอา กรงจับหนูเหรอกับดักหนูอ๋อ ได้กับดักหนูมาด้วย เอาไว้ทำอะไรวะ เผาเลยได้ไหมไหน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 ก็เลือดไหลแล้วเผาเลยไม่ได้แฮะ เอ้ย ทำอะไรต่อฟ้า D L L L D D D R D D ลงใช่ป่ะถ้าถ้า เอาเดาจริงๆเลยนะ D คือดาวลง left คือแบบซ้ายซ้ายอะไรอย่างงี้ป่ะ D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  ก็คือลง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  ลงซ้ายซ้ายลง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 ขวาขวาขวาลงแล้วขวา ใช่ป่าวะเอาใช่ด้วยเนี่ยผมว่ามันใช่แล้วล่ะ เอ้า เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจำผิดแล้วแม่งถูกได้ไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมผมเดินผิดนะน่ะ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เอ้าไม่รู้แล้วนะเดินผิดแต่ได้ของ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย epic epic เฮ้ยแต่แต่ปริศนานี้คุ้นๆครับเหมือนเคยเล่นสักเกมหนึ่งอะคือแบบ เอ้า นึกจะนึกจะง่ายก็ง่ายเนาะได้ของรัวๆเลยอะไรวะไอตอนหาไม่เจอนี่เดินวนตั้งนานครับไอตอนเดินวนนี่ผมตัดทิ้งนะเพราะว่ามันไม่เจออะไรเลยจริงๆอ้าวแล้วหนูหนูหายไปไหน กินชีสหมดแล้วเหรอได้ชิ้นส่วนชีสมาเอ๊ะ ให้ทำอะไรอ่ะ ให้ทำให้หนูออกมาจากอันนี้เหรอ เอ๊ะทำไงอ่ะ ชีสล่อไม่น่าได้ฮะ อ่าใช้อะไรได้บ้างกับดักหนูไม่ได้ ดินปืนเหรอดินปืนนี่ไว้ทำอะไรวะระเบิดเล็กๆวางดินปืนลงไปบนพื้นอ้าวเพื่ออะไรอ่ะ จุดปะ จุดจุดจุดไฟแช็กปะ จุดไฟตุ้มโอ้ระเบิดออกจากรูตาย ฉันไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยแต่เมื่อกี้เนี่ยเหมือนกับจะเกิดการระเบิดด้วยแหละเมียว อ่ะ อืมทำงานได้ดีมากฉันจะกินแล้วนะเมียวแต่ว่า ยังไม่พอหรอกนะเหมียวฉันคิดว่างั้นนะเหมียว ฉันต้องการเนื้อ เนื้อมากกว่าเหมียวเดี๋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 ยวมันน่ากลัวนะแมวตัวนี้ อ่า อ่า เจอเนื้อแล้ว อยู่ตรงหน้าฉันไงเหมียว ฉันจะกินแก แกดูน่าอร่อยดีนะเหมียวกูจะไม่ได้ save เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนายพูดอะไรอ่ะนายกล้าดียังไงไอ้ โอ้ แกอยากจะกินฉันเหรอ อืม ฉันช่วยแกจับหนูแกไม่ได้จำไม่ได้เลยไงฮะอ๋อโอ้โอ้โอ้หยุดได้แล้วหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วโอ้ยได้โปรดหยุดเถอะฉันล้อเล่นนะฉันล้อเล่นฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นสักหน่อย จริงเหรอ งั้นให้ฉันผ่านไปดิ ผ่านเหรอ อะไรแล้วนั่นน่ะหา เหมียวอ๋อหยุดหยุดหยุดอ๋อได้ได้ได้ผ่าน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 ฉันจำได้แล้วฉันจำได้แล้วอ่ะแต่แต่แต่ฉันไม่มีอ่ะอ๋อโอ้กระดูกฉันจะหักแล้วเนี่ยโอ้ยโคตรโหดเลยตัวละครเกมเราแม่งตัวละครเราเกมนี้แม่งโหดว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอฉันอธิบายก่อนนะคือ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 มีนายน้อยอ่ะนายนายนายน้อยหรือนายหญิงไม่รู้แหละชื่ออลิสเนี่ยจะเขาเขาเขาจับเขาเขามาเนี่ยแล้วก็พาฉันมาที่นี่เอามันไปจากฉันแล้วฉันจะตอนนี้ฉันไม่มีมันแล้วนะแต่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 เอ่อมันไม่อยู่กับฉันแล้ว จริงเหรองั้น งั้นนายบอกฉันได้ทุกอย่างใช่ไหม ที่นายรู้อ่ะ เออแล้วนายอยากจะรู้อะไรล่ะ อ่าเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างเกี่ยวกับ master เกี่ยวกับน้องสาวอินาโกะก่อนเลย น้องสาวเหรอเออน้องสาวเธออยู่ที่นี่ด้วยเหรอ ถ้าน้องสาวเธอเนี่ยสามารถผ่านมาที่โลกนี้ได้ก็หมายความว่าเขาน่ะถูกเชิญโดยนายน้อยอลิสไงล่ะ นายน้อยหรือนายหญิงก็ไม่รู้นะครับยังยังไม่รู้แต่ว่าท่านอลิสเนี่ยสนใจในตัวเธอแน่นอนเลย สนใจในดวงวิญญาณของเธอฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ อ่าแล้วเกี่ยวกับ master ที่นี่เหรอ อยากที่จะรู้ทุกสิ่งเกี่ยวกับ master อลิสเหรอ อ่า ถ้าฉันบอกเธอเนี่ยเธอต้องโกรธฉันมากแน่เลยอ๋อโอ้ยรู้แล้วรู้แล้วจะบอกจะบอก <laughs> อะไรวะขู่แมวนี่หว่าอ๋อก็ก็ท่านอลิสเนี่ยเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกนี้แล้วนะ เขาก็เก็บเก็บรวบรวมวิญญาณของมนุษย์แล้วก็เอาไปขายให้คนอื่นนะนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงรวยไงล่ะ อ๋อเอาวิญญาณคนไปขายในโลกนี้ขายได้ด้วยฮะ แล้วเธอมาจากโลกอื่นเหรออืมและที่นี่เนี่ยเป็นโลกที่ต่างจากโลกของเธอนะ อ่าเธอคงผ่านประตูมาแล้วก็เชื่อมต่อจากโลกอีกโลกหนึ่งใช่ไหมล่ะแล้วก็มาที่นี่ ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นของที่คนที่รวยที่สุดในโลกก็คือ คุณอลิสนะฉันบอกเธอได้ทุกอย่างแล้วฉันสัญญา งั้น อืมฉันต้องรีบแล้วสิก่อนที่จะไม่มีเวลาแล้วต้องไม่มีเวลาจะเสียแล้ว โอเคแล้วจะไปต่อยังไงอะ โอ้เหนื่อยนะครับ อืม แล้วทางขึ้นข้างบนอะ วี ไอ พี room อ๋อทางนั้นป่ะ น่าจะเขาน่าจะลดปลดล็อกประตูให้แล้วเพราะว่าเขาบอกว่าอลิสเอากุญแจไปแล้วป่ะอ๋อแต่ใครตกใจเลยสะดุ้งเลย ฮะนี่คือปราสาทของฉันออกไปซะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกพูดเรื่องอะไรอ่ะและอินาโกะอยู่ไหน อินาโกะน่ะ possession แปลว่าอะไรอ่ะ possession ก็คือเพื่อนสุดที่รักครับก็คือ เฮ้ยใช่เหรอวะ อินาโกะน่ะต้องกลายเป็นสมบัติของฉันเดี๋ยวเดี๋ยวแกพูดเรื่องอะไรของแกเนี่ยเฮ้ยเอา หืม มามาเล่นกันหน่อยไหมล่ะ ฮะ ถ้าแกชนะเกมของฉันเนี่ยฉันจะให้โอกาสที่จะได้ให้แกเนี่ยได้พบกับอินาโกะนะ แต่ถ้าแกแพ้ ดวงวิญญาณของแกน่ะ จะกลายเป็นของของฉัน ว่าไง ไงคิดว่าไงล่ะ ตกลง ย่างั้นก็มากับฉันนะ โอ้เปิดประตูไป ยังไม่ได้ save <laughs> ลืมโทษ save ก่อนครับไฟล์เจ็ดอันมงคลของเราเกมนี้ยาวป่าวะหรือจะจบแล้วเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับลองบวกเลยแล้วกัน มาตรงหน้าฉันสิก็อยู่ตรงหน้าแล้วนี่นี่เหรอ หึแล้วแกอยากจะเล่นเกมอะไรล่ะ เล่นนี่ไง ไพ่เหรอโอ้แล้วก็มีการ์ดแปลกๆแฮะเซ็กซี่ด้วยการ์ดเหรอ พวกเราจะไม่เล่นเหมือนกับ เกม อ่า going to play different card game พวกเราจะไม่จะไม่เล่นอะไรที่แตกต่างต่างจากการ์ดเกม เมอร์ชัวอะไรก็ไม่รู้ครับเกมอะไรก็ไม่รู้แหละผมไม่รู้จัก คือ กฎก็เหมือนปกติไงก็แค่ทำมันให้เร็วที่สุด ก็ต้องขอโทษที่มันไม่ค่อยดีในบางจุดนะครับอาจจะอ่านรีบไปหน่อย เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะฮะจังหวะนี้เดี๋ยวอย่างแรกเลย การ์ดบนสุดคือ stack อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่ะ เธอรู้ใช่ไหม มันน่ารักดีใช่ไหมล่ะ A หัวใจ A อ่ะเขาเรียกว่าไง A โพดำดิเออ แล้วฉันจะสุ่มมันแล้วก็สับมันอะไรอย่างนี้ เล่นการ์ดอะไรกันวะโป๊กเกอร์รู้จักแต่โป๊กเกอร์นะเว้ยเล่นไม่เป็นนะเว้ย ไม่ไม่ไม่เคยเล่นป๊อกเด้ง หลังจากนั้นเนี่ยฉันก็จะ เอาการ์ดมาใกล้กันสักอย่างหนึ่งครับ แล้วให้ทายว่าเอโพดำเนี่ยอยู่ใบไหนตอนนี้ ถ้าเธอทายมันออกมาได้แล้วก็เธอก็ชนะ งั้นมาเริ่มกันเลยฝนตกหนักอีกแล้วอะไรฟะ เฮ้ยเอาไม่ได้ดูกำ เอา ทายผิดดิ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยอะไรวะ อ่าแล้วเอโพดำซ่อนอยู่ไหน นี่ปะ อันนี้เหรอแกแน่ใจนะ ถ้าตอบผิดแล้วก็รู้ใช่ไหมว่าฉันจะเอาดวงวิญญาณของแกไป แน่ใจจริงๆเหรอ แน่นอน งั้นจะเปิดการ์ดแล้วนะ เปิดการ์ดเวทมนต์การ์ดนี้คือ สาม <laughs> โอ้ โอ้ ตกใจหมดก็ part นี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับไว้มาทายใหม่คราวหน้า นะครับก็คือให้ทายการ์ดใบบนสุดนั่นแหละ ว่า A อยู่ไหนมาดีกว่าฝนตกหนักมากเลยตอนนี้เดี๋ยวไฟจะดับซะก่อนนะครับ yeah.